ขนลุกเลขอ๋อมสกาวใจตรงหางประทัดองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคืนวันจันทรุปราคา ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ช่วง 2 วันสุดท้ายแบบนี้เหล่าคอหวยต่างก็กำลังควานหาเลขเด็ดเลขดังกันอยู่เป็นแน่แท้ และนอกเหนือไปกว่านั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่กูรูผู้รอบรู้เรื่องตัวเลขก็ตบเท้าเดินหน้าให้แนวทางกันอย่างไต่ อเนื่องไม่ลดละเช่นเดียวกันล่าสุดอ๋อมสกาวใจ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้เลขน้องกระดิ่งถูกแทบทุกงวด ตอนนี้ก็ได้กลับมาเปิดเลขให้แฟนคลับได้ติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเลขน้องกระดิ่ง พร้อมกับได้โพสต์ระบุข้อความว่าจอมทัพจัดการเองครับครั้งนี้โปรดติดตามตอนต่อไป โดยเลขที่น้องจอมทัพหยิบขึ้นมานั่นคือเลข 6 ซึ่งหลายคนก็นำไปตีกันต่างๆนานาเช่า 06 หรือ 09 นอกจากนี้เลย 6 ยังไปตรงกับ 26 เลขวันออกพรรษาในคืนที่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วน ของวัดแจ้งเมืองเก่าอำเภอประจันตคามจันทรุปราคาจังหวัดปราจีนบุรีทำมุมเหนือศีรษะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่องค์สูงที่สุดในประเทศไทย ทั้งนี้เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อและเชื่อ